สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาต่อกันนะคะ ต่อไปที่เราจะต่อกันที่ชุดราตรีนะคะพอดีน้องมาช่วยใส่หุ่นแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นชุดราตรี ชุดราตรีนะคะ อันนี้เป็นชุดเหมือนสไตล์เหมือนเจ้าหญิงน่ารักน่ารักนะคะ นี่จะถอยชุดออกไป ชุดนี้สวยมากนะคะ มันเป็นชุดสายเอ็นนะคะ เป็นชุดสายเอ็นนะคะ เนี่ย ชุดสายเอ็นแล้วก็ มันจะมี ถ้าใครชอบแบบฟูๆนะคะ ถ้าชอบแบบฟูๆตรงนี้นะคะ ตรงกระโปรงเนี่ยมันจะ อันนี้มันจะเอวรัดรูปนะคะ เอวรัดรูปแล้วก็จะฟูเข้ามาในเป็นสายเอ็นนี่ อันนี้มันจะแข็งเป็นกีบอย่างนี้เลยนะคะ นี่เป็นกีบอย่างนี้ค่ะ เหมือนที่ เหมือนมันเป็นผ้ากาวแบบแข็งๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเราอยากให้น้องฟูๆนะคะ แล้วก็เอาเรามีสุ่มข้างในนะคะ จะให้ฟูกว่าเดิมก็ได้นะคะ นี่นะคะ ชุดสวยมากนะคะ อยากให้เห็นเนื้อผ้านะคะ ผ้าแบบ มันสวยบอกถูกมันเหมือนคล้ายๆ ใยของแบบอันนี้ค่ะเขาเรียกกระดาษสา นะคะตอนนี้ก็จะปัก อันนี้นะคะ รายละเอียดมันอย่างนี้นะคะเนี่ยนะคะชุดนี้สวยมากเลย ชุดนี้ใส่ถ่ายพีก็สวยนะคะ ใส่ถ่ายพีสไตล์เจ้าหญิงก็สวยนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นวันงานจริงได้นะคะ ชุดนี้สวยนะคะ ชุดสไตล์นี้พี่มีเยอะนะคะ มีหลายสี มีขาวครีมชมพูฟ้าแดง มีเยอะเลยค่ะสีออกเทาแล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะ ชุดสีทองเมื่อกี้ที่เราให้ดูนี่ให้ดูแบบชัดๆนี่เป็นสไตล์เจ้าหญิง อันนี้เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้มาเองเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นี่ อันนี้ไกลหน่อยนะคะ แต่ว่าอยากให้เห็นว่าแบบชุดจริง ๆ น้องเขาเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าใกล้ๆมันก็ไม่เห็น ถ้าใกล้ๆมันก็ไม่เห็น ตัวนี้มันจะเป็น ตัวนี้มันจะบานออกได้เยอะนะคะ ถ่ายพี่สวยมากมันเป็นสีทองนะคะ น้องๆค่ะมันเป็นสีทองค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่ให้ดูใกล้ซูมใกล้ๆเลย ชุดเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยจะใส่อย่างนี้หรือทำเป็นไหล่ปาดก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้มันจะปัก อันนี้เป็นทอง อันนี้เป็นชุดจริง ๆ สวยมากนะคะ เป็นทองแบบ มันเป็นทองแบบเหมือนทองสีทองเค มันไม่ได้เป็นทองแบบสีทองเหลืองๆนะคะเป็นทองเคนะคะ มันเป็น ทองแบบทองออกคลาสสิกอะค่ะ ทอง เหมือนทองคลาสสิกนะคะ สีทองออกทองคำขาวประมาณนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็มันก็จะเป็นชุดสีออกสีเทาหน่อยนะคะ สีเทานะคะ อันนี้ ชุดพวกนี้นี่ใส่งาน จริงหรือว่างานพีได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นออกเทา อันนี้เป็นสีเทานะคะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะ จะทำเป็นไหล่ปาดเราอยากจะใส่เป็นไหล่ปาดหรือไหล่ตรงนี้นะคะ เราจะจัดแต่งให้นะคะ อันนี้เป็นชุดวันงานหรือว่าชุดถ่ายพีนี่ก็เป็นชุดสายเอ็นเหมือนกันค่ะ ถ้าเราอยากให้มันฟุ้งฟิ้งหรือว่าให้มันบานขึ้นก็เราเอาสุ่มใส่ข้างในนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะที่สวย อันนี้นะคะ ใส่ได้หลายไซส์นะคะ ไซส์ M ถึง L ถึง XL ก็ยังมีลุ้นใส่ได้นะคะนี่นะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ชุดออกนี่สวยเดี๋ยวหนู เปลี่ยนเป็นชุดอย่างอื่น ชุดอยู่ข้างล่างสุดใส่ไว้นะคะนี่แกะออก วันนี้พอดีวันอาทิตย์ น้องๆขยันมาช่วยทำงานนะคะ เด็กๆนักเรียนตั้งใจ เรียนแล้วก็ตั้งใจทำงานช่วยพี่ก็วันอาทิตย์ก็มีคนมาช่วยหน่อย เลยไม่ค่อยว่าง ต่อไปก็เป็นชุดเหมือนนี่นะคะ ชุดเหมือนเจ้าสาวอวบหน่อยนะคะ เจ้าสาวอวบหน่อยนะคะ สายวัดอยู่ไหนพี่ยืมสายวัดหน่อย สายวัด เจ้าสาวอวบนี่อันนี้ พี่ยืมสายวัด อันนี้เป็นหุ่นนี่มาไว้ไซส์สำหรับสายอวบโดยเฉพาะเลยนะคะ อันนี้หน้าอกจะอยู่ที่เท่าไหร่ หน้าอกอยู่ที่40 46ชุดตัวนี้นะคะ ชุดสายอวบมีหลายแบบ สายอวบ ชุดเจ้าสาวสายอวบนะคะ อันนี้สวยนะคะเป็นสีขาวนะคะ นี่ขาว นี่ก็เป็นลายปักนะคะ แล้วก็ อันนี้ เมื่อกี้ที่พี่วัดอยู่ที่46นิ้วนะคะ46นิ้วนะคะนี่นะคะ46นิ้ว ที่46นิ้วประมาณ46แต่ว่าเราสามารถขยายได้อีกนะคะ เนี่ยนะคะ ข้างหลังเนี่ยดูเหมือนผ้าถ้าสมมุติว่าผ้ามันไม่พอตรงนี้ขยายได้นะคะตรงนี้ขยายออกมาได้อีกเยอะนะคะ ประมาณ50นิ้ว50นิ้วขึ้นได้50ถึง55นิ้วนี่ ก็มีนะคะก็คือเราสามารถแกะผ้าหรือเราจะมีผ้าค่ะ แบบว่าต่อให้มันใส่ได้นะคะ เจ้าสาวสายอวบนะคะนี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดวันงานหรือว่าชุดถ่ายพีได้สบายเลยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นชุดมือหนึ่งเลยนะคะ อันนี้นะคะ เป็นหางลากนะคะเนี่ยเป็นหางลาก นะคะ หางลาก ที่พี่ให้ดู วันนี้ก็เรามา present ชุดเรานะคะ มีเยอะมาก ที่จริงชุดมีหลายพันชุดเลยนะคะเดี๋ยวก็จะทยอยลงมาให้น้องๆเพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวไปเอาสายอวบข้างบนมาอีกนะลูกที่มันหางยาว ต่อไปก็จะเป็นชุด อันนี้เป็นชุดของ ราตรีไอ ของชนเผ่านะคะราตรีชนเผ่าเนี่ย เป็นลายอาข่า ถ้าใครชอบคือสนใจนะคะอันนี้ก็เป็นหางล่างนะคะผ้านี่มันเป็นคล้ายๆผ้าดาเชสนะคะผ้าดาเชสนะคะ อันนี้เป็นใส่อย่างนี้นะคะ ชุดนี้สวยนะคะเจ้าสาวเคยใส่ดูว่าใครสนใจเดี๋ยวเอาตัวอย่างเจ้าสาวที่เขาเคยใส่ถ่ายรูปแล้วก็ให้ดูนะคะ คือถ้าใครอยากได้ชุดลายอาข่าราตรีอย่างเงี้ยชอบชุดไหนชุดไหนมาดูได้นะคะถ้าพี่ใส่ลายให้ได้มันใส่ลายได้อะไรอย่างเงี้ยพี่จะใส่ให้เลยนะคะใส่ให้เลยนะคะ อันนี้เอาใจสาวอาข่าหน่อยนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะมีความโบข้างหลังโบข้างหลังนี้เราไม่ได้เย็บติดก็คือเราต้องปรับ อันนี้ชุดถ่ายปรับให้กับเข้ากับ ไซส์ของแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็เป็นหางลากเหมือนกันนะคะเป็นหางลากเหมือนกัน นี่นะคะหางลาก หางลากสวยค่ะ เป็นหางลากเลยข้างหลังผิวมาก ถ่ายกับทุ่งหญ้า ทุ่งทะเลหรือถ่ายสตูดิโอถ่ายได้ทุกที่เลยนะคะชุดพีนะคะต่อไปนะคะ ต่อไปนี่นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะชุด อันนี้ก็ปักลูกไม้แบบแน่นมากนะคะปักลูกไม้รายละเอียดเยอะมากอันนี้เป็น ผ้าคล้ายๆผ้าจะเป็น ผ้าใส่แบบฟูๆนะคะ สีเอาครีมไม่ได้ขาวโอโม่นะคะนี่ออกครีมนี่สวยค่ะ สวยนะคะเนี่ยใส่ได้สวย ใส่ถ่ายพี่หรือใส่วันงานได้สบายสบายเลยค่ะตรงนี้ก็จะมีเป็นเม็ดมุกตรงนี้นะคะ มุกตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเรา เจ้าสาวหุ่นตัวเล็กเนี่ยก็ใส่เป็นเม็ดมุกถ้าไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำเป็นสายให้ได้นะคะนี่ก็คือพี่ยกตัวอย่างนะคะนี่ก็เนี่ยนะคะเราปรับเปลี่ยนให้ได้หมดนะคะทุกชุด ถ้าชุดตัวไหน มันปรับให้ได้อย่างเงี้ยเราปรับให้ได้ทุกชุดเลยนะคะ
ช่างเราเก่งค่ะ